สวัสดีค่ะ วันนี้สองแม่ลูกเราจะมาตำมาม่าใส่กุ้ง แป๊บนึง เอาพริกก่อน เอาเผ็ดไหมกวาง
อ่ะ หนึ่งเม็ด สอง
สอง พอไหม
พอ
ผงนัวค่ะ ลูกค้าเข้าแตงกวาขายของก่อน กระเทียมดอง หัวกระเทียมดองนิดนึงค่ะ ปลาร้าลงไป จางนิดหน่อย
เฮ็ดจังไดตำมาม่า ลวกก่อนบ่
ต่อไปเราก็ใส่ เส้นมาม่านะคะ แล้วก็ กุ้ง
เราไม่ต้องอะไรนั่นเลย โอ้เต็มครก เราไม่ได้ใส่ผักนะ ผักเราหมด เทครกเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ค่ะทุกคนที่เราตำมาอร่อยมากเลยค่ะ บ๊ายบาย